มึงคิดจะทำโตมึงบอกกูมา
ใช่ไหมล่ะ
มึงคิดอะไร
You have defeated an enemy.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมายความว่าไง ไอ้โต
ปลดปล่อย
มันหมายความว่าไงเดี๋ยว
Has been defeated.
บอกเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้โต โตโลมันพ่อมึงเหี้ย ไม่มึงเหอะไอ้สัตว์
กายเนื้อ
ไอ้โต ไอ้โต แม่มึงเหอะมึงหยุดทำลายสมดุลของเกมนี้เหอะโต
Your team has destroyed a tower.
ไอ้โตกูขอ
Destroyed a tower.
กูกูขอละโต โตโลก
ไม่น่าเชื่อ
อ่าเนี่ย
You have been defeated.
ขอละโต
Legendary.
กูกูไม่ ชนะเฉย เขาหลังอ่ะถ้ามึงเล่นกับกูมึงไม่ต้องออกนะเว้ย